ผู้หญิงหลายๆคนนะคะก็เป็นคนที่อยากทำให้ผู้ชายที่เราหลงรักเนี่ยเขาหลงเสน่ห์เรา แต่มันจะมีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้เขาหลงเสน่ห์เราจนอยากจะใกล้ชิดเราแบบไม่ต้องแยกจากกันอีกเลยอะ วิธีที่1ค่ะคือคุณต้องคิดบวกกับตัวเอง เพราะว่าพลังงานน่ะที่มันสื่อออกไปที่มันแผ่กระจายออกไปหาคนรอบๆข้างเนี่ยมันเป็นเพราะว่าสิ่งที่เราคิดกับตัวเองแล้วเราไม่โทษตัวเองเราไม่ด้อยค่าตัวเองเรารู้สึกว่าเราเนี่ยทำดีที่สุด เราเป็นคนที่มั่นใจนะคะเราเป็นคนที่ดูดี สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะทำให้พลังงานที่คุณสื่อออกไปรอบๆข้างเนี่ยเป็นพลังงานที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ แล้วก็ดึงดูดผู้คนเข้ามาหาคุณมากมาย ข้อ2เลยเนี่ยคุณต้องเป็นคนที่คุยสนุกนะ คนที่คุยไม่เป็นบางทีเนี่ยแค่ไปนั่งด้วยกับเขาแล้วก็ยิ้มนะคะยิ้มในเรื่องที่คนอื่นพูดเนี่ยก็ถือว่าคุยเป็นแล้ว นะและที่สำคัญก็คือว่า เวลาใดที่ผู้ชายเขารู้สึกเครียดนะคุณต้องปลอบใจเขาเป็นค่ะ อย่างน้อยๆเนี่ยให้เป็นผู้ฟังที่ดีนะเวลาที่เขาเล่าอะไรมาก็อย่าเพิ่งไปแย้งเขาอย่าเพิ่งไปตัดสินอย่าเพิ่งไปวิพากษ์วิจารณ์เขาให้เขาพูดให้จบเสียก่อนแล้วเราก็ค่อยไปเสริมเขาค่อยไปให้ความคิดเห็นเขา แต่อย่าเพิ่งไปแย้งนะเพราะว่าถ้าแย้งเมื่อไหร่เนี่ยผู้ชายจะรู้สึกว่าโอ้ผู้หญิงคนนี้ไม่น่าคุยด้วยเลยพูดมาแต่ละคำแต่ละคำก็แย้งตลอดพูดอะไรก็แย้งทุกคำเลยแบบนี้ผู้ชายก็จะรู้สึกว่าเราคุยไม่สนุกค่ะ ข้อต่อไปก็คือการเลือกเสื้อผ้าให้ดูดี ไม่จำเป็นนะว่าคุณจะต้องใส่ตามแฟชั่นน่ะแต่ว่าคุณรู้จักเลือกให้มันดูดีแล้วก็เหมาะสมกับเรา นะคะคนที่เลือกเสื้อผ้าเป็นเนี่ยจะทำให้ถึงแม้ว่าเสื้อผ้าจะไม่ได้ดูแพงแต่คุณก็เลือกเสื้อผ้าที่มันส่งเสริมบุคลิกแล้วก็เหมาะสมกับความเป็นตัวตนของคุณเองนะมันจะทำให้คุณมั่นใจขึ้น นะคะทำให้คุณมีเสน่ห์มากขึ้นแล้วก็มีออร่าออกมามากขึ้น ข้อสุดท้ายเลยค่ะคือผู้ชายเนี่ยจะชอบคนที่เอาใจแล้วก็ตามใจ ต้องบอกเลยร้อยทั้งร้อยอะผู้ชายจะไม่ชอบคนที่มาต่อต้านความคิดหรือโต้แย้งเสมอหรือว่าบอกว่าเขาเป็นคนผิดอย่างเดียวนะคะผู้ชายจะชอบผู้หญิงเอาใจ แล้วก็คอยตาม นะตามใจเอาใจเนี่ยชอบมาก บางเรื่องเนี่ยฟังไปก่อนแต่ไม่ต้องค้านเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาถามเราค่อยบอกว่าโอเคฉัน สิ่งที่คุณพูดมาทั้งหมดเนี่ยฉันคิดแบบนี้แบบนี้นะ แต่แล้วแต่นะว่าคุณจะเชื่อหรือเปล่านะแต่เนี่ยคือความคิดของฉันก็คือชัดเจนในความคิดแต่อย่าเพิ่งไปแย้งก่อนผู้ชายไม่ชอบค่ะ และถ้าอยากรู้นะคะว่าวิธีการไหนที่จะทำให้ผู้ชายเขาเสพติดเราค่ะคุณต้องมาเรียนในคอร์สนี้นะ Love Addict สั่งสมองให้เขาเสพติดคุณค่ะถ้าสนใจทักโค้ชได้เลย